ท่านก็ถามต่อไปข้อที่สิบนะซึ่งเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะ คำถามข้อที่สิบ ท่านถามต่อไปในบาลีข้อที่แปดสิบเก้า กัตถังปณะพันเตชานโตกัตถังปัสสโต อิมัสมินจะสวิญญาณเกกาเยปหิทธาจะสัพพนิมิตเตสุอหังการะมะมังการะมานานุสยานะโหนติติ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบุคคลเมื่อ รู้อยู่อย่างไร เมื่อเห็นอยู่อย่างไร อหังการมมังการและมานานุสัย ในกายที่มีวิญญาณคลองนี้และในสัพพนิมิตภายนอกทั้งหมดจึงจะไม่เกิดนะอย่างนี้ ฉะนั้นพวกอหังการมมังการนี้นะอหังการะนี้คือทิฏฐิ การกระทำขึ้นมาว่าเป็นตัวตนเป็นตัวเราการะแปลว่ากระทำกระทำให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นตัวตนเป็นตัวเราตัวนี้คือทิฏฐิมมังการะกระทำให้เป็นของเรานี่คือตัณหา มานานุสัย คือมานะ ที่มีกำลังยังถอนขึ้นไม่ได้ด้วยมรรคก็เลยรู้สึกว่ามีการเปรียบเทียบเราเขาเราสูงกว่าเรา ดีเด่นกว่าเป็นต้นนะครับก็ ทิฏฐิเนี่ยอหังการะเป็นผู้กระทำตัวเองตัวตนขึ้นมา มมังการะตัณหากระทำของเราขึ้นมา มานานุสัยก็มานะ ทิฏฐิตัณหามานะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบุคคลเมื่อเห็นอยู่อย่างไรเห็นยังไงเห็นด้วยปัญญาด้วยนะ รู้ยังไงเห็นยังไง อหังการมมังการและมานานุสัยในกายที่มีวิญญาณคลองอันนี้นะใน กายที่มีวิญญาณคลองก็คือในขันธ์ห้านี้ ในขันธ์ห้า ในชีวิตนี้และในสัพพนิมิตภายนอกทั้งหมดเลยในดินน้ำไฟลมข้างนอกทั้งหมดอารมณ์กรรมฐานนิมิตต่างๆกสิณหรืออื่นๆที่นำมาทำเป็นอารมณ์กรรมฐานเนี่ยจึงจะไม่เกิดนะอย่างนี้นะทำยังไงจึงจะหมดกิเลส อหังการมมังการมานานุสัยไม่เกิดอีกเลย จะรู้จะเห็นยังไงพระพุทธเจ้าก็เลยบอกวิธีรู้วิธีเห็นเพราะการที่กิเลสจะไม่เกิดเนี่ยมีวิธีเดียวนะก็คือการชานโตปัสสโตก็คือการรู้การเห็นตามเป็นจริงนั่นเองกิเลสจึงจะไม่เกิด วิธีการอื่นจะละกิเลสไม่ได้ละกิเลสได้ด้วยปัญญา ทีนี้ปัญญารู้เห็นยังไง อหังการมมังการจึงจะไม่เกิด พระท่านก็ถามเป็นคำถามสุดท้ายเลยก็เป็นคำถามยอดสุดเลย การละกิเลสทั้งหมดเลย แล้วก็รู้ด้วยว่ากิเลสจะละได้ด้วยความรู้แล้วจะรู้ยังไงล่ะพระเจ้าข้ากิเลสมันจึงจะไม่เกิดว่างั้น พระพุทธเจ้าก็ตอบว่า ยังกินจิภิกขุรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาปหิทธาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายังดูเรสันติเกวา ดูก่อนภิกษุรูปทุกๆชนิดทั้งที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบัน เป็นภายในตนหรือภายนอกตนเกิดกับคนอื่น เป็นของหยาบเป็นของละเอียดทรามหรือประณีตอยู่ในที่ไกลหรืออยู่ในที่ใกล้ สับบังรูปัง เนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตัง ยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะปัสสติ ภิกษุหรือผู้ปฏิบัติพึงเห็นนะปัสสติพึงเห็นย่อมเห็นเห็นก็คือมีปัญญาเป็นกิจของญาณนะ เห็นซึ่งรูปทั้งปวง รูปทั้งหมดเลยทั้งที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกหยาบละเอียดทรามประณีตไกลใกล้นั่นแหละ เห็นทีนี้จะเห็นก็ต้องมีเครื่องมือก็คือเห็นด้วยปัญญาอันถูกต้อง ตามที่มันเป็นจริงนะ อันนี้เห็นด้วยสัมมาปัญญาสัมมาปัญญาก็คือวิปัสสนาปัญญากับมรรคปัญญา เห็นด้วยวิปัสสนาปัญญา กับมรรคปัญญา เรียกว่าสัมมาปัญญาปัญญาที่ถูกต้อง ตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า เนตังมะมะนั่นเป็นของเรา ก็ไม่ใช่ เนโสหมัสมินั่นเป็น ตัวเราเราเป็นตัวนั่นก็ไม่ใช่นั่นเป็นอัตตาของเรานะเมโสเมอัตตา นั่นเป็นอัตตาของเรา ก็ไม่ใช่นะภาษาไทยเราก็นิยมแปลว่า เนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเรา เนโสหมัสมิเราไม่ได้เป็นนั่น นะเมโสอัตตา นั่นไม่ใช่อัตตาตัวตนของเราอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือให้เป็นลักษณะปฏิเสธ เนตังมะมะนั่นเป็นของเราไม่ใช่ อย่างนี้คือคำว่าไม่ใช่ในทาง คำของศาสนาเขาหมายถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้พอเข้าใจไหม นั่นเป็นของเราไม่ใช่ จะบอกว่านั่นไม่เป็นของเราเดี๋ยวก็นี่เป็นของเราขึ้นมา โน่นเป็นของเราขึ้นมามันหลายอันมันไม่จบนะแต่ว่าทางธรรมะท่านให้มันจบเลยไง นั่นเป็นของเราไม่ใช่อย่างเงี้ยมันมันคือมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย เราเป็นนั่นมันไม่ใช่ อย่างนี้คือมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นั่นเป็นอัตตาของเราไม่ใช่อย่างนี้นะครับนะเป็นคำปฏิเสธก็ล้มกระดานนั่นแหละ ล้มกระดานเลยประมาณนั้นนะ แต่คำแปลไทยก็ตามสมควรเนาะ นะครับอันนี้เห็นด้วยปัญญาอันถูกต้องปัญญาอันชอบนะสัมมาปัญญาก็มีสองอันนะที่เป็นสัมมาปัญญาถ้าเจอสัมมาปัญญาก็ให้รู้ว่ามีสองอันคือวิปัสสนาปัญญากับมรรคปัญญา นะวิปัสสนาปัญญานี้จะเป็น วิปัสสนาสัมมาทิฏฐินำเข้าสู่ อริยมรรคนะส่วนมรรคปัญญาเนี่ยก็เป็นปัญญาที่เกิดจากมรรคประชุมกัน เป็นมรรคญาณแล้วก็จะทำให้เกิด อื่นๆต่อมาเป็นสัมมาญาณสัมมาวิมุตติต่อมาได้นะอย่างนี้นะครับอันนี้ นี่ก็ด้านรูปด้านเวทนาก็เหมือนกันนะยากาจิเวทนาเวทนาทุกๆชนิดก็เหมือนกันเลย ยากาจิสัญญาสัญญาทุกๆชนิดเหมือนกัน เยเกจิสังขาราสังขารทั้งหลายทุกๆชนิดเหมือนกันจนถึงวิญญาณ ยังกินจิวิญญาณังวิญญาณทุกๆชนิดทั้งที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันเป็นภายในคือวิญญาณของตัวเองวิญญาณที่เกิดในอัตภาพตัวเอง สืบต่อในสันดานตัวเองภายใน วิญญาณที่เกิดในภายนอกคือเกิดกับคนอื่น โอราลิกังวา สุขุมังวาหยาบละเอียดอีนังวาปณีตังวาซามหรือประณีตยังดูเรสันติเกวา อยู่ในที่ไกลหรือที่ใกล้เป็นวิญญาณไกลหรือเป็นวิญญาณใกล้ก็ตาม สัพบังวิญญาณัง เนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายปัสสติ ภิกษุย่อมเห็นซึ่งวิญญาณทั้งปวง ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง อย่างนี้ว่านั่นเป็นของเราไม่ใช่นั่นไม่ใช่ของเรา เนตังมะมะนั่นเป็นของเราไม่ใช่เนโสหมัสมินั่นเป็นตัวเราไม่ใช่ นะเมโสอัตตานั่นเป็นอัตตาตัวจริงของเรา ไม่ใช่นะ ฉะนั้นอัตตาตัวจริงของเราไม่ใช่คือมันไม่มีมันศูนย์อัตตาเป็นศูนย์คนเป็นศูนย์ปฏิเสธเหมือนล้มกระดานตัวตนไป อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ เอวังโขภิกขุชานโตเอวังปัสสโตอิมัสมินจะสวิญญาณเกกาเยปหิทธาจะสัพพะนิมิตเตสุ อหังการะมะมังการะมานานุสยานะโหนติ ดูก่อนภิกษุบุคคลเมื่อ รู้อย่างนี้เมื่อเห็นอย่างนี้นะ เห็นอย่างนี้นะอย่างไหนนะอย่างข้างบนที่พูดมาเนี่ย เห็นอย่างนี้นะเห็นว่านั่นไม่ใช่ของเราเราไม่ได้เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาตัวตนของเรานั่นแหละ เห็นอะไรเห็นรูปทุกๆชนิดเลยเห็นเวทนาทุกๆชนิด เห็นสัญญาทุกๆชนิดเห็นสังขารทุกๆชนิดเห็นวิญญาณทุกๆชนิดเลย ว่านั่นเป็นของเราไม่ใช่ เราเป็นนั่นก็ไม่ใช่นั่นเป็นอัตตาตัวจริงๆของเราเลยเป็นตัวจริงของเรา ก็ไม่ใช่เพราะตัวจริงของเรามันไม่มีมีมีตั้งแต่ต้นแล้วนะอันนี้นะครับ นั่นของเรามันเป็นอาการของตัณหา เราเป็นนั่นมันเป็นอาการของมานะ นั่นเป็นอัตตาตัวจริงของเราเป็นอาการของทิฏฐิที่เกิดเป็นครั้งๆตอนนั้นเองไม่ได้จะมีเที่ยงถาวรอะไร แม้แต่ตัณหาที่ว่านั่นเป็นของเรา ตัณหามันก็ไม่เที่ยงแล้วของเราที่เกิดจากมันที่ไม่เที่ยงมันจะมีได้ยังไงใช่ไหม เราเป็นนั่นก็เกิดจากมานะมานะก็ไม่เที่ยงอยู่แล้วนะ นั่นเป็นอัตตาตัวจริงของเราไอ้ที่บอกว่าตัวจริง ไอ้คนบอกคือทิฏฐิไอ้ที่บอกว่าตัวจริงยังไม่เที่ยงเลย แล้วตัวจริงมันจะมีได้ยังไง มันก็ยิ่งไม่มีใหญ่เลยนี่มันเป็นซะอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะฉะนั้นเมื่อรู้เมื่อเห็นอย่างนี้นะ อหังการมะมังการมานานุสัยในกายที่มีวิญญาณคลองนี้ และสัพพนิมิต ทั้งหลายภายนอก ก็จะไม่เกิดนะอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอัน ตอบปัญหาพระภิกษุรูปหนึ่งครบทั้งสิบปัญหาองค์ความรู้ต่างๆก็เกี่ยวกับการปฏิบัติที่สมบูรณ์เลยนะนี่นะถ้าใครเข้าใจทั้งสิบประเด็นนี้ก็เรียกว่า สมบูรณ์แบบเลยในการปฏิบัติก็สามารถนำไปประกอบการปฏิบัติได้ปฏิบัติด้วยความเข้าใจ ส่วนไหนที่ยังยากอยู่ก็ไปเสริมความรู้ส่วนนั้นๆเท่านั้นเองแต่กรอบนี่เรียกว่าครบเลยครบสมบูรณ์เลยในนี้นะครับ